เจอกันที่ทุ่งนานะครับ ดูข่าวไทยกับเขมรปะทะกันตอนนี้ก็รู้สึกว่า เรื่องมันจะไม่จบง่ายๆแล้วล่ะครับ ว่าดูข่าวแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัวเหมือนกันนะครับ ก็ทางเขมรก็ ก็เกินไปอ่ะมันยิง ยิงอาวุธหนักอ่ะเข้าโรงพยาบาลอย่างเงี้ยเข้าปั๊มน้ำมันอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่า สงสารนะสงสารคนไข้สงสารหมอเงี้ยอย่างโรงพยาบาลเนี่ยก็ ก็ไม่น่าจะยิงได้นะครับไม่น่าจะยิงเข้าไปนะก็รู้อยู่ว่ามัน มีแต่ผู้ป่วยนะครับมีแต่ผู้ป่วยมีแต่หมอมีแต่อะไรอย่างเงี้ยที่ เขาทำงานแบบว่าช่วยชีวิตคนอ่ะนะครับ แต่ว่าก็ทางเขมรก็ยิงอาวุธหนักเข้าไปอย่างเงี้ยมีผู้บาดเจ็บมีผู้เสียชีวิตเงี้ยผมก็รู้สึก สะเทือนใจเหมือนกันนะครับสะเทือนใจเหมือนกันนี่ขนาดว่าผมอยู่ แถวบ้านนอกบ้านนานะครับ ก็ไม่ได้อยู่แถวใกล้ๆกับชายแดนนะนะครับก็ยังรู้สึกว่า น่าสงสารนะครับ น่าสงสาร หลายๆคนนะครับ ก็ดูหลายๆคนก็รู้สึกหวาดกลัวนะครับ ก็มัน อาวุธหนักอะครับยิง ยิงทีนึงเป็นคันสิบล้อเลยอะอาวุธหนักอะโอ้โหดูดูการยิงนะ ยิงทีมาเป็น เป็นสิบยี่สิบนัดเลยอะเป็นสี่สิบนัดอะมั้ง มันเป็นปืนใหญ่แบบว่าที่เขา อย่างในคลิปอะมันเป็นปืนใหญ่ที่ ที่มันอยู่หลังหกล้อสิบล้ออะนะครับปืนใหญ่อย่างนั้นอะมัน ยิงทีเป็นชุดๆอะปุ๊บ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 เหมือนกันนะแล้วก็ยิงสาดเข้าไปโรงพยาบาลสาดเข้าไปอย่างเงี้ย ดูแล้วมันก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับ แต่ก็ ตอนนี้นะครับก็ทหารไทยก็ ก็ได้ออกไปตอบโต้บ้างแล้วแหละนะครับ ตอบโต้แล้วเอาเครื่องบินรบออกไปแล้ว ออกไปตอบโต้บ้างนะครับ ก็รู้สึกว่านะครับก็ทหารไทยก็ สุดยอดนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทหารไทยนะครับ นะครับที่ ปกป้องเอกราชนะครับ ประเทศไทยเรานะครับ ทีนี้ผมก็อยู่ที่ทุ่งนานะครับ อยู่ที่ทุ่งนาครับ ก็วันนี้ก็ มาดูนะครับ <coughs> มาดูน้ำอ่าน้ำฝนนะครับน้ำฝนที่ตกลงนะครับก็พายุวิภาที่ตกเมื่อวานนี้นะครับ ก็วันนี้ก็ ก็หยุดตกไปแล้วนะครับน้ำฝนก็ หยุดตั้งแต่เมื่อเมื่อเมื่อคืนแล้วนะครับ เมื่อคืนแล้วกลางกลางดึกก็หยุดไปเลยก็ไม่ตกอีกเลยนะครับ ฝนนะก็รู้สึกว่าพายุฝนก็หมดแล้วแหละครับ ที่เหลือนี้ก็ที่เห็นน้ำเจิ่งนองนี่ก็เป็นน้ำห้วยน้ำน้ำห้วยน้ำคลองนะครับนี่นะที่ ปล่อยเข้ามาในทุ่งนาของเราเนี่ยนะนะครับก็ไม่ได้เป็นไม่ได้ใช้น้ำฝนนะครับนะครับ ครับ ก็บรรยากาศช่วงนี้ก็ประมาณบ่ายสามโมงนะครับ ท้องฟ้าก็ยังมืดครึ้มนะครับ ก็สถานการณ์สถานการณ์การสู้รบของไทยกับเขมรก็ตึงเครียดนะครับก็ทาง ทางจังหวัดน่านก็เดือดร้อนเรื่องน้ำท่วมเหมือนกันนะครับ โอ้ช่วงนี้ก็มีแต่อุทกภัยมีแต่ปัญหาหลายๆอย่างนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับ ก็สู้ต่อไปนะครับ สู้ต่อไปนะครับ เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปนะครับมันก็จะผ่านไปนะครับ ก็เพียงว่าเราก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันก็แล้วกันนะครับ พูดถึงเรื่องพูดถึงเรื่องทหารเนี่ยก็นะครับ ก็เห็นแล้วก็อดใจไม่ได้เหมือนกันนะสะเทือนใจนะครับ ก็อย่างเราอ่ะเราเป็นคนไทยอ่ะเราก็ต้อง ความรู้สึกรักชาติเหมือนกันนะครับ ก็เป็นทุกคนแหละนะครับ ก็เดี๋ยวมาพูดเรื่องฝนอีกสักนิดนึงครับพูดเรื่องฝนสักนิดนึงครับวกไปวนมาอย่างนี้นะครับไม่จบสักที <laughs> ครับก็ ก็เรื่องฝนนี่ก็ นะครับ ก็หลังจากพายุวิภาผ่านไปแล้วเนี่ยนะผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ก็กลัวว่าฝนจะทิ้งช่วงอีกแล้วนะครับ แค่แค่พายุวิภา มาที่อำเภอลีเนี่ยก็ ก็มาก็ไม่เยอะมาหน่อยเดียวเองอะครับ ใจก็อยากให้มันตกเยอะอีกสักนิดนึงนะครับให้มันเม็ดใหญ่สักนิดนึง แต่ทำไงได้อะ ก็ พายุวิภามันก็ผ่านไปแล้วอะนะครับก็ขึ้นไปทางนู่นแหละไปทาง เชียงรายไปทางนู่นไปถึงนู่นแหละถึงพม่าถึงอะไรนู่นแล้วมั้งตัวเนี้ยครับ ก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็ทิ้ง อ่า ทิ้งทิ้งไว้แค่นี้นะครับทิ้งน้ำฝนไว้แค่นี้นะครับที่ที่อำเภอลีนี่นะก็ให้มาแค่นี้เองนะครับ นะครับ ก็ วิภาก็ได้ผ่านไปแล้วนะครับวิภาก็ผ่านไปแล้วนะครับ นะครับ ก็มาดูข้าวนะครับตอนนี้อายุข้าวของผมนะครับที่เห็นเป็นแถวเป็นแนวเนี่ยนะครับก็อายุเท่าไหร่เนาะก็ ก็ได้สองอาทิตย์วันนี้วันพฤหัสนะครับ เจ็ดสองสิบสี่สิบสี่พฤหัสก็ เอ่อ สิบสิบสี่ สิบสี่วันสิบสี่ จันทร์อังคารพุธพฤหัสบวกไปอีกสี่สิบสี่ก็เป็นสิบแปดเนาะ ครับ สิบแปดสิบเก้าวันนี่แหละครับอายุข้าวสิบแปดสิบเก้าวันเนาะก็อัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับอายุข้าวสิบเก้าวันสิบแปดสิบเก้าวันนะ นะครับ ก็ต้นข้าวก็ดูความสูงเนาะดูความสูงสักนิดนึงครับประมาณ ครับ ประมาณเนี้ยเนี่ย มันอันนี้ชี้ลงไปใต้ดินนะครับก็ประมาณ หนึ่งคืบนะครับหนึ่งคืบ ครับข้าวอายุสิบเก้าวัน ความสูงประมาณหนึ่งคืบนะครับ ครับ ก็ให้ปุ๋ยไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับให้ปุ๋ยไปแล้วครั้งหนึ่ง เออจะพูดเรื่องปุ๋ยสักนิดนึงครับพูดเรื่องปุ๋ยสักนิดนึง วันนั้นที่ผมใส่ไปทีละต้นทีละต้นนะครับก็รู้สึกว่ามัน อ่ามันจะเค็มเกินไปเหมือนกันนะครับเค็มเกินไปนะครับรู้สึกว่าข้าวมันจะจะเหลืองนะครับจะเหลือง นะครับจากปกติที่มันจะเขียวๆนะนะครับ เขียวๆ แต่พอใส่ปุ๋ยเข้าไปมันเหลืองอย่างนี้เพราะว่ามันอาจจะ ใส่ปุ๋ยเยอะเกินไปนะครับ ปุ๋ยเยอะเกินไปเพราะว่าปุ๋ยเคมีมันค่อนข้างที่จะแรงนะครับ ก็ใส่เป็นหยุ่มเป็นหยุ่มเลยอย่างคลิป คลิปนั้นนะที่ผมใส่ปุ๋ยอะนะครับ อย่างหลายคนที่ติดตามรับชมมาตลอดนะก็จะเห็นว่าผมใส่ปุ๋ยไปนะครับ ก็ใส่ปุ๋ยแบบ แบบใส่แบบเป็นต้นๆเลยนะครับใส่เป็นหยุ่มเป็นหยุ่มเลยนะครับ ก็ผลปรากฏว่าครับข้าวเหลืองนิดนึงนะครับ ก็จะให้ดีก็ ใส่น้อยอีกสักหน่อยนึงนะครับใส่สักสิบเม็ดก็ยังดีนะครับใส่สิบเม็ดดีกว่าครับ ก็ประหยัดปุ๋ยด้วยข้าวก็จะไม่เหลืองเท่าไหร่ด้วยนะครับ ครับ แต่ก็ภาพรวมก็โอเคนะภาพรวมก็โอเคนะครับอันที่เขียวก็เขียวอยู่ดีครับ ที่เขียวเขียวอยู่ มันจะเป็น มันจะเป็นบางจุดบางต้นบางหยุ่มเฉยๆนะครับที่มันที่มันเหลืองนะนะครับ ที่มันเหลือง ก็ภาพรวมก็โอเคนะครับภาพรวมก็โอเคนะครับ ครับ ข้าวเหนียวพัน ข้าวเหนียวพันอ่าสันปะตองครับพันสันปะตองข้าวเหนียวพันสันปะตองครับอายุสิบเก้าวันนะครับ ทีนี้ก็ให้น้ำไปแล้วนะครับ ก็การบำรุงรักษาก็ต้องทำอย่างต่อเนื่องครับทำไปเรื่อยๆนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับก็ติดตามรับชมไว้นะครับผมก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ การใส่ปุ๋ยยังไงนะครับข้อดีข้อเสียนะก็อย่างที่ผมทำไปมันก็ ใส่เยอะเกินไปผมก็บอกว่ามันเยอะเกินไปนะครับอย่างปีที่แล้วนี่มันไม่เป็นไรนะครับผมก็ใส่เยอะแบบนี้แหละเพราะว่าปีที่แล้วนี่ผมใส่ด้วยฝนตกด้วยนะครับ มันฝนมันก็จะ ชะล้างไปอะไรไปเงี้ยมันก็จะพอดีนะแต่ปีนี้ฝนมันไม่ค่อยตกนะครับ พอใส่ปุ๋ยเยอะมันก็จะมีแต่ปุ๋ยกับข้าวนะครับ มันไม่มีน้ำอะไรที่จะไปเจือจางมันอ่ะมันก็เลยทำให้ข้าวเหลืองนะครับ ครับมันก็ต้องดูสถานการณ์ด้วยถ้าเกิดฝนตกดีก็ ก็ดีอีกแล้วนะใส่เยอะก็ดีอีกอะข้าวก็เขียวปืดเลยนะครับ แต่ปีนี้ก็ เสียหายนิดนึงนะครับแต่ก็ยังพอรับได้นะครับก็ภาพรวมก็โอเคอยู่ครับ คลิปนี้ก็อัปเดตให้ดูสั้นๆนะครับ ก็ขอลาไปกับบรรยากาศท้องทุ่งนานะครับ ครับสวัสดีครับ